ให้ดูนิดนึงนะคะ ก็คืออันนี้เป็นลักษณะ walk-in closet นะคะ แล้วก็ตัวเองไม่ค่อยมีอะไรนะ เสื้อผ้ามีไม่เยอะนะคะ อย่างที่เห็นเนาะ แล้วก็ปนๆกันไปนะคะ ที่ใส่มากสุดก็คือพวกเสื้อยืดนะคะ เหล่านี้นะคะ ของที่เป็นพวกจูเวลรี่ก็วางแบบแผ่ๆพวกนี้เลยนะ วางข้างบนอย่างเงี้ยนะ ไม่มีอะไรพิเศษนะคะ อันนี้เป็น หอยเชลล์ได้จากพาสพารีนะ แต่ว่าใส่ต่างหูไว้นะคะ ก็น่ารักดีนะคะ พวกของเครื่องประดับอะไรก็ใส่เป็น tray ธรรมดา ชั้นนี้จะเป็นพวกเสื้อยืดนะคะ ชั้นบนจะเป็นเสื้อเชิ้ตนะคะ แล้วก็ อันนี้คือฝั่งของตัวเองเนาะ แค่ชั่วแค่ชั่วนะคะปนๆกันไปนะคะ แบรนด์ไม่แบรนด์ก็ปนกันไปนะคะ อันนี้ก็เป็นอ่า คิว พี เอ็ม นะคะ ตอนนี้ใส่พวกของมัดผมนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้อ่าเวลาไปทำงานเนี่ยต้องมัดผมนะคะ แล้วก็มีเป็นพวกแบบ scarf ที่ใช้บ่อยๆนะคะ ชั้นนี้นะคะเป็น scarf ของตัวเองนะคะ ก็เนี่ยนะเป็นพวก scarf ของ louis vuitton นะคะ มี scarf บางส่วน แล้วก็อันนี้เป็นเดรสสีดำนะคะ แต่เนื่องจากเขาเป็น knit เนาะก็เลยพันๆเก็บไว้นะคะ แล้วอย่างที่บอกตัวเองชอบใส่เสื้อยืดกางเกงยีนแค่นี้นะคะ มีเสื้อยืดแล้วส่วนใหญ่เห็นไหม จะไม่ค่อยมีสีเลยนะคะ จะเป็น ขาวดำเทาแค่นี้นะคะ แล้วก็จะปนๆกันไปนะ แล้วแต่ยี่ห้อก็มีทั้งยี่ห้อไม่มียี่ห้อนะคะ Uniqlo อะไรเงี้ยนะซีอะไรเงี้ยก็ชอบใช้เนี่ยของ louis vuitton นะคะเสื้อเชิ้ตธรรมดาของ louis vuitton นี่ของ Dior Gucci เนาะ ก็คือปนๆกันไปนะคะ ก็ตัวเองก็คือจะใส่แค่เสื้อยืดนะคะกางเกงยีนซะส่วนใหญ่นะคะ อันนี้จะเป็นอีก drawer หนึ่งที่ใส่พวกผ้าพันคอนะคะ อันนี้ก็เป็นพวกผ้าพันคอแบรนด์ของตัวเองนะคะ อีก drawer หนึ่งนะคะ ช่วงนี้ไม่มี cleaner นะคะ จะรกๆนิดนึง แต่อย่างที่บอกนะ อันนี้คือแบบแอบสร้างภาพเล็กน้อยนะ ก็คือไม่ได้รกมากเท่าไหร่นะคะ มีการแบบว่า เก็บนิดนึง ภาพของนิดนึงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาพูดถึง brandname ready to wear นะคะ จะมาอธิบายให้ฟังนะคะว่ามันคืออะไรนะคะ แล้วก็มันมี ความพิเศษตรงไหนนะคะ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง แล้วก็ชิ้นไหนที่ชอบมากสุด ชิ้นไหนที่รู้สึกว่าเสียดายมากสุดนะคะ มาเริ่มเลยเนาะว่า ready to wear ในที่นี้นะคะ ก็คือเป็นลักษณะเสื้อผ้าของพวก brandname นะคะ ไม่ว่าจะเป็น แอล วี louis vuitton นะคะ ชาแนล นะคะ Dior นะคะ หรือว่าแบรนด์ไหนๆก็ตามนะคะ ซึ่งคนที่ไม่เคยซื้อเนี่ยนะคะ จะคิดว่ามันถูกกว่ากระเป๋านะคะ ความจริงแล้วเนี่ยพวก ready to wear เสื้อผ้านะคะของแบรนด์พวกนี้นะคะ ราคาแพงกว่ากระเป๋าด้วยซ้ำนะคะ แล้วส่วนใหญ่ก็จะมีจำนวนที่ค่อนข้างจำกัดนะคะ อาจจะเป็นเขาเรียกอะไรกลยุทธ์ในการขายที่บอกว่ามันหายากมากเลยนะคะทำให้เราอยากได้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะมี step ในการ push ให้เราซื้อนะคะ เนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอาจจะไม่ทราบด้วยซ้ำว่ามันมี ready to wear หรือว่าเสื้อผ้านะคะของแบรนด์นั้นๆนะคะ พอเราเริ่มซื้อกระเป๋าเยอะขึ้นเงี้ยพอเราไม่มีอะไรจะซื้อแล้วนะคะ ก็จะมีการพูดถึง ready to wear กันขึ้นมานะคะ ก็จะมีการแนะนำเรานะคะ ให้เข้าไปสู่โลกของ ready to wear นะคะ ซึ่งตัวเองเนี่ยคิดว่าเป็นการตกหลุมปุ้มแล้วแบบว่าตกลงมาหล่น ลื่นเข้าไปเลยนะคะ มีช่วงหนึ่งเลยเนี่ยที่ตัวเองนะคะ หลงเข้าไปในแวดวงของ Ready to wear นะคะ อย่างจังเลยนะคะ แล้วก็อินมากนะคะ ซื้อทุกคอลเลกชันนะคะ แล้วก็ซื้อคอลเลกชันหลาย ๆ ชิ้นนะคะ อยากจะพูดถึงเรื่องของ trunk show นะคะว่า trunk show คืออะไรนะคะ trunk show นะคะก็คือการ preview นะให้ดูของพวกเสื้อผ้านะคะ หรือว่าของพวกกระเป๋าหรือของอย่างอื่นด้วยแหละแต่ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของเสื้อผ้านะคะและกับของพวกที่เป็น runway piece อะไรเงี้ย ซึ่งจะเป็นของที่กำลังจะปล่อยเข้าไปใน next collection นะคะ หลาย ๆ ชิ้นก็จะเป็นชิ้นที่แบบอาจจะมีแค่ชิ้นเดียวนะคะ จะเป็น runway piece หรืออาจจะมีแค่ไม่กี่ชิ้นในโลกอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เขาก็จะเชิญลูกค้านะคะที่มี potential ก็คือมี อ่าท่าทางดูจะมีศักยภาพนะคะในการจับจ่ายใช้สอยนะคะ ของพวกนั้น แล้วหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมานะคะ trunk show เนี่ยก็จะมีการเชิญนะคะ ลูกค้าผู้ วี ไอ พี นะคะ เข้าไปดูของก่อนนะคะ ก่อนที่จะมีอีเวนต์นะคะของ store นั้น ๆ นะคะ เป็นการกระตุ้นความอยากนะคะ ให้เราอยากซื้อนะคะ แล้วเสร็จแล้วเนื่องจากว่ากำลังจะมี store event นะ ซึ่งก็เป็นลักษณะที่แบบเปิดให้คนที่เขาไม่ได้เป็นขนาดแบบ วี ไอ พี เวอร์ๆนะคะ แต่ว่าเขาจะเป็นลักษณะว่าคนที่ซื้อของเยอะพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็จะมีการจัด store event ให้คนมาในงาน แล้วก็มีการแบบอาจจะมีลักษณะแบบเป็นแฟชั่นโชว์เดินเล็กๆเงี้ยในร้านนะ เนื่องจากว่าจะมี store event นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไป trunk show เนี่ยเราก็จะมีความอยากได้เสื้อบางเสื้อบางตัวหรือว่าเป็นลักษณะเดรสบางชุดนะคะ หรือว่า กระเป๋าที่มันเป็น limited นะก่อนที่จะไปออกอีเวนต์ของ store นะคะ อันนี้ถ้าตัวเองรู้สึกนะก็คือมันเหมือนกับเป็นการแบบว่าอุ้ยมันเป็นของใหม่นะ ถ้าเกิดเราได้ก่อนเลยเนี่ย แล้วเราจะดูแบบว่าเก๋มากนะ พอเราไปออกงานนะของ store event เนี่ย มีแต่เรานะที่มีอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็เลยเป็นการ feed ความอยากได้ที่ trunk show นะคะทำให้เราอยากซื้อนะคะ ก่อนคนอื่นๆนะคะ อันนี้มันเป็นลักษณะ จิตวิทยาเนาะในการขายของนะคะ ถ้าย้อนกลับไปนะคะ ประมาณ ห้า ปีที่หรือว่า หก ปีที่แล้วนะคะ ตัวเองเคยไป trunk show ครั้งแรกเนี่ยก็คือของ louis vuitton นะคะ โดยเป็นการจัดที่โรงแรมนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเป็นเวสตินที่คอลลินสตรีทที่เมลเบิร์นนะคะ โดยเขาจะจัดให้เราและครอบครัวของเรานะคะ จะเป็นคุณแม่ตอนนั้นคือไปกับคุณแม่กับน้องอีกคนนึงนะน้องอาร์ม ถ้าดูอยู่น้องอาร์ม เป็นลักษณะ private appointment ก็จะมีสไตลิสต์นะคะมาเหมือนกับแต่งตัวให้เราให้เราลองชุดของเขานะคะ ลองแบบเป็นเซตเลยนะเราก็มีการอวยกันนะ <laughs> แล้วก็บอกว่าอุ้ยใส่สวยจังเลยสวยจังเลยอะไรประมาณนี้นะคะหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ ที่มีเรานะคะ ครอบครัวของเราเนี่ยคือ เอส เอ ประจำนะคะ แล้วก็คนที่เป็นสไตลิสต์นะคะของร้านของหลุยนั้นๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเรานะถึงจุดที่เราอยากจะได้ แล้วยังก้ำก้ำกึ่งกึ่งเอ๊ะซื้อไม่ซื้อดีอย่างเงี้ยเขาจะมีการเสนอเข้ามาว่า เอ๊ะซิล่า you วางมัดจำให้ก่อนไหมถ้า you ยังไม่อยากได้นะ you ยังเปลี่ยนใจได้อะไรประมาณนี้คือเขามีวิธีในการขายมากเลยนะคะ หรือว่าบางทีเขาก็จะแบบว่าเออเนี่ยมันหายากมากเลยนะเอออาจจะไม่มีไซส์ you นะ แต่เหลือ I เช็คให้อะไรประมาณนี้นะคะ คือณตอนนั้นอะตัวเองไม่ค่อยรู้สึกหรอกแต่ถ้าเกิดมองกลับไปเนี่ยนะคะ รู้เลยว่านี่คือการตลาดอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็ตอนวันนั้นอะเนื่องจากว่าตัวเองเป็นครั้งแรกที่ไป trunk show นะยังรับไม่ได้กับราคาของเสื้อผ้ามากเลยนะคะ เสื้อเดรสตัวหนึ่งเนี่ยประมาณแบบ สามพัน สี่พัน อะไรเงี้ยเหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะ แต่ว่างานนั้นอะซื้อมาเป็นแพตติมอร์น่าจะเป็นนิโคลัสคอลเลกชันแรกๆเลยที่เขาย้ายมาอยู่ louis vuitton นะคะ ก็ได้กระเป๋าใบนั้นมา ความจริงกระเป๋าชิ้นนั้นตอนนั้นซื้อที่ประมาณ สี่พัน กว่าๆนะแล้วคิดดูสิ กระเป๋า สี่พัน กว่าๆซึ่งถือว่าแพงมากนะกับของชิ้นเล็กๆแค่นั้นอะ แต่ว่าเสื้อผ้านะคะ หลักสี่ห้าพันอะไรเงี้ย คือยังทำใจไม่ได้นะตอนนั้นนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะอีเวนต์นั้นนะได้แค่ตัวน้องกล่องมานะคะแพตติมอร์นะคะ แต่ว่าพอเรากลับบ้านไปนะ เราก็มานั่งดูรูป เพราะว่าในงานเนี่ยเขาจะเราถ่ายรูปให้เราลองหลาย ๆ เซตหลาย ๆ ชุด เรากลับบ้านมาเรามาดูรูปอะไรเงี้ยเราก็ มันก็สวยดีนะอะไรเงี้ย แล้วเขาก็มีการแบบ feed เราแล้วเอ้ยเนี่ยชุดนี้สวยอย่างงู้นนี่มีการคุยกับ เอส เอ ในพวก message นี่แหละ แล้วก็มันก็เหมือนมีการแบบยุยุกันอะไรเงี้ยนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็มาตกลงปรงใจ ถ้าจำไม่ผิด ซื้อคือจำไม่ได้ว่าซื้อชิ้นไหนก่อนกันนะ มันมีสองชิ้นจากงานครั้งนั้นนะคะ เป็น biker jacket ตัวนี้นะคะของ louis vuitton นะคะ คือตอนนั้นน่ะนิโคลัสเข้ามาจากอ่าบาเลนเซียกาใช่ไหมคะ แล้วก็ณตอนนั้นนะบาเลนเซียกาที่เป็น biker jacket ของนิโคลัสเนี่ยฮิตมากนะคะ สาวๆในแวดวงแบรนด์เนมจะรู้มากว่าต้องมีสักตัวอะไรเงี้ย ซึ่งตัวเองไม่มีเนื่องจากว่าตัวเองรู้สึกว่ามันดู masculine อะมันดูแมนไปสำหรับบุคลิกตัวเองนะคะ แต่พอมาเห็นตัวเนี้ยเขาทำค่อนข้าง simple มากเลยนะคะ คือยังมีความแบบร็อกร็อกเก๋ๆของ biker jacket นะ จากของนิโคลัสก็คือมีกลิ่นอายของนิโคลัสอยู่อะแต่ว่าไม่มีตัว rib ๆนะคะ ที่ตรงแขนเนี่ยเขาก็จะดูแบบไม่ ไม่ไม่แมนเท่าตัวนั้น เท่าคอลเลกชันที่เขาเคยทำให้กับบาเลนเซียกานะคะ ก็มีการอวยกันนะคะ ตอนที่อยู่ใน trunk show แล้วก็มีการแบบว่าแยบแยะว่าเนี่ยนะ biker jacket เนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องมีนะในในแบบ wardrobe ก็คือแบบทุกคนใน ตู้เสื้อผ้าเราเนี่ยต้องมีสักตัวอะไรแบบเนี้ยนะคะ เห็นไหมมันเป็นการยุนะคะเราก็มานั่งคิดคิดไปคิดมาเอาไงดีเนาะความจริงแล้วเนี่ยเขาเป็น lambskin เขา soft มากเขาเป็นอะไรที่แบบนุ่มมากนะคะ คือคิดไปคิดมานะ คิดแล้วคิดอีกอยู่บ้านนะคะ สุดท้ายตัดใจยังไงรู้ไหมว่าให้ได้ชิ้นนี้มานะคะ ตอนนั้นก็คิดว่า เอ๊ สี่พันเหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ มานั่งคิดอย่างนี้ว่าโอ้ lambskin นะ ถ้าเป็นกระเป๋าชาแนลเนี่ย ราคานี้ยังไม่ได้กระเป๋าชาแนลเลย แล้วก็ได้คิดไปคิดมาเนี่ย lambskin ของชิ้นนี้เนี่ยมันมากกว่าน้องชาแนลอีกนะ อันนี้พูดถึงน้องชาแนลคลาสสิกแบบนะคะ ก็เลยโอเค บอกน้อง เอส เอ ไปส่ง message บอกเขาว่าเก็บให้ด้วยนะคะ อยากได้ชิ้นนี้นะคะ มันมี detail หลาย ๆ อย่างที่เก๋ใช่ไหมนี่มันเป็น ไม้แขวนเสื้อ ความจริงเข้ามากับตัว cover ตัวเองไม่ค่อยเก็บอะเพราะว่ามันมันใหญ่ไปส่วนใหญ่นะคะ ข้างในเขาจะมีเป็นแบบ แอล วี อะไรเงี้ยนะ แต่ใส่จริง ๆอะไม่มีใครรู้หรอกว่าเป็น แอล วี นะคะ มันก็โอเค มันไม่ได้น่าเกลียดมากนะ ก็คือทุกวันนี้ยังเก็บอยู่นะคะ แล้วก็ก็เป็นหนึ่งในชิ้นหนึ่งที่เขาบอกว่าต้องมีใช่ไหมมันเป็นลักษณะ biker jacket นะ แล้วอีกชิ้นที่ซื้อนะคะ ก็คือ dress ของ louis vuitton ชิ้นนี้เลยนะคะ เขามีลักษณะเหมือนเป็นปักข้างบนนะคะ ค่อนข้างสวยนะคะ อันนี้เหมือนกันเนื่องจากว่าหลังงานนั้นน่ะ มันมีอีเวนต์นะคะ ก็เลยคิดว่าต้องมีเดรสนะคะ ของ louis vuitton ในการไปงานอีเวนต์นั้นๆนะคะ ก็เลยได้มาอีกชิ้นหนึ่งนะคะ เห็นไหมมันเป็นยุทธวิธีในการขายนะคะ แล้วพอเรามีน้องเนี่ยใช่ไหมเดรสเนี่ย อย่างที่บอกในคลิปก่อนหน้านั้นก็คือเราก็ต้องมี heels นะคะ เราก็ต้องใส่ส้นสูง ก็เลยต้องซื้อส้นสูงอีกนะคะ มันคือจุดเริ่มนะคะของการซื้อ ready to wear ของตัวเองนะคะ หลังจากชิ้นแรกก็มีชิ้นที่สองใช่ไหมคะ หลังจากนั้นก็จะมีของต่อๆถัดไปนะคะ ก็คือการที่มีอีเวนต์เนี่ยมันก็เป็นการที่ทำให้เราเนี่ยอยากจะใส่เสื้อผ้าเขานะไปอีเวนต์ด้วยอะไรเงี้ยนะคะ แล้วพอเราไปอีเวนต์เราก็ได้มีโอกาสเจอกับคนที่เขาอยู่ในแวดวงแบรนด์เนมกัน ซึ่งก็อีกเขาก็ใส่เดรสแบบว่า head to toe louis vuitton มันก็เป็นการ feed ความต้องการความอยากได้อยากซื้อของคนขึ้นมานะคะ อันนี้มันเป็นลักษณะที่แบบว่าเออเขาเข้าใจเนาะในการขายของเขานะคะพอหลังจากนั้นเนี่ย season ถัดไปนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เป็นลักษณะ trunk show ที่แบบว่าอยู่ที่โรงแรมเลยเลยนะเขาก็จะมีการบอกว่าโอเค มีการจัดมาเป็น private appointment นะคะ ที่ร้านนะคะ โดยเขาจะพาเราไปห้อง วี ไอ พี ของร้านนั้นๆนะอย่างน้องเอสเองเนี่ยเขาก็จะมีการว่าโอเค พาเราไปทานข้าวอย่างเงี้ยก็คือเป็นการทานข้าวของในนามของหลุยส์วิตตองอะไรเงี้ยนะคะหลุยส์วิตตองก็เลี้ยงเราในร้านที่เขาหรูๆอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นก็มีการพาเราไปที่ร้านเงี้ยแล้วก็ไปลองเสื้อผ้าของหลุยส์วิตตองนะคะ ก็ไปลอง leather pants อะ lambskin pants แบบเป็นกางเกงหนังอะอันนี้พูดจริงใส่สวยมากนะคะ แต่ณตอนนั้นนะก็คือแบบโหยราคาแพงมากเลยอะตอนนั้นจำไม่ได้น่าจะห้าพันอะไรเงี้ย แล้วจะได้ใส่กี่ครั้งอะเกงหนังอะก็เลยแบบคิดไปคิดมาก็เลยแบบไม่เอาอะไรเงี้ยนะคะเดี๋ยวไปลองของยี่ห้ออื่นๆนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่สวยเท่าชิ้นนั้นนะก็เลยอาจจะรู้สึกเสียใจในหน่อยที่ไม่ได้ซื้อมาตั้งแต่ครั้งนั้นนะคะ มัน limited มากแล้วถ้าเกิดว่าผ่าน season นั้นไปแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่กลับมาอีกนะคะ ก็เลยแบบมันเป็นอะไรที่แบบว่าเออถ้าเราชอบจริงเราก็ควรจะซื้อนะ แต่ว่าณตอนนี้อย่างที่บอกว่าเราแบบตาสว่างแล้วเราก็ไม่ค่อยอยากจะซื้อของพวกนี้เท่าไหร่นะคะ เพราะรู้สึกว่ามันแพงเวอร์ไปนะคะ เรื่องของ on sale นะคะของ ready to wear เนี่ย louis vuitton นะคะเป็นแบรนด์เดียวเลยมั้งเท่าที่ทราบเนี่ยก็คือเขาจะไม่มีการ on sale นะคะ อย่างพวก ชาแนล นะคะ อย่าง Hermes อย่างเงี้ยนะคะ ready to wear เขามีการ on sale Dior ก็เหมือนกันนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นชิ้นที่เป็นคลาสสิกเนี่ยก็จะหมดก่อนนะคะ หรือไม่ก็คือไซส์ที่เราอยากได้เนี่ยก็หมดก่อนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือถ้าอยากได้จริงๆ ก็ควรที่จะซื้อตั้งแต่แรกๆนะคะ อันนี้คือในแง่ของ ready to wear ว่าเขามีความ limited มากๆเลยทีเดียวค่ะ เสร็จแล้วนะหลังจากมีเดรสแรกนะคะ ก็มีเดรสที่สองเดรสที่สามนะคะ ส่วนใหญ่ตัวเองก็คือซื้อเป็นสีดำหมดเลย แล้วการที่เราเลือกสีดำนะคะทำให้เดรสนั้นเนี่ยใส่ได้หลายครั้งนะคะแล้วก็ดูไม่แบบ แอล วี แอล วี อะนะ ก็คือถ้าถามตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าเดรสทุกชุดของ louis vuitton ที่ตัวเองซื้อเป็นสีดำเนี่ยเขาดูหรูจริงนะคะ cutting สวยมาก cutting แล้วมันแบบใส่ได้พอดีเราเป๊ะๆเลยอะนอกจากเขาใส่แล้วมันสวยเนี่ย มันก็แบบว่าหน้ามืดด้วยนะคะ ก็เลยซื้อเยอะมากๆนะช่วงนั้นนะคะ อันนี้ก็คือเดรสสีดำอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เห็นนะก็คือมีแค่ตรงนี้อย่างเดียวที่เป็นตัว monogram นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่จริงๆคนก็ไม่ค่อยเห็นนะคะ ก็คือใส่ได้หลายโอกาสนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นลักษณะ knit นะคะ ใส่ง่าย ๆก็ได้นะคะ แต่ความจริงแล้วเนี่ยตัวเองเป็นคนไม่ใส่เดรสไม่ใส่กระโปรงเลยนะคะในชีวิตจริง เพราะฉะนั้นของพวกนี้เนี่ยที่ซื้อมาหลักๆ แล้วก็คือเพื่อการออกงานของหลุยส์วิตตอง หรือว่าไปแบบว่าอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับหลุยส์วิตตองเนี่ยตัวเองจะพยายามใส่เดรสของหลุยส์วิตตองนะคะ อันนี้ก็คือเดรสอีกชุดหนึ่งนะคะของหลุยส์วิตตองนะก็มีความเป็นนิโคลัสนะก็คือเขาเป็นหนังข้างบนแบบนี้นะคะ ค่อนข้างสวยนะใส่ได้ง่ายนะคะ แล้วอย่างที่บอกมันใส่แล้วมันฟิตพอดีตัว cutting สวยมากนะคะ ชิ้นที่ไม่ได้เป็นสีดำเนี่ยแทบไม่ได้ใส่เลยนะคะ ที่ได้ใส่มากสุดก็คือชิ้นที่เป็นสีดำเวลาออกงานนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะจะมีความอินเรื่องของ T-shirt ซะเยอะนะคะ อย่างตัวนี้เป็น T-shirt นะคะของ Louis Vuitton เหมือนกันมาจาก collaboration between Louis Vuitton กับ Fragment นะคะ แล้วอันนี้เป็น men's collection นะคะ ช่วงนั้นจะอิน T-shirt ของ Louis Vuitton มาก ซึ่งความจริงตัวเองใส่เยอะมากนะ T-shirt แล้วปกติ T-shirt เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ between ประมาณ แปดร้อย เหรียญถึง พันสองร้อย นะคะ ซึ่งก็ถือว่าตัวเองใส่ค่อนข้างคุ้มเพราะใส่เยอะมากนะคะ ใส่แบบนี้ใส่มาหลายปีแล้วก็ยังใส่ได้อยู่นะคะ คุณภาพเขาดีนะ ซักยังไงเขาก็ไม่ได้หดไม่ได้ยืดอะไรมากมายนะคะ เนี่ยนะคะ Supreme Supreme <laughs> หายากมากนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบ LV ธรรมดานะคะ อันนี้ก็อันนี้แทบไม่ได้ใส่เลยไอ้ที่เป็นลายๆเนี่ยจะไม่ค่อยได้ใส่ที่จะใช้จริงๆคือสีขาวธรรมดาอะไรเงี้ยเริ่มเป็นสีดำอะไรเงี้ย อันนี้เป็นของ Virgil นะ ตัวเองอะมาซื้อเสื้อ T-shirt นะคะของ Louis Vuitton ในเรื่องของ Men's Collection ค่อนข้างเยอะ เนื่องจากว่าชอบคิมโจนตอนท้ายๆก่อนที่เขาจะไปอยู่ Dior มากเลยนะคะ ส่วนตัวเลยนะ อันนี้คือไม่ว่ากันนะแฟนๆของ Virgil นะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ค่อยชอบนะคะ คอลเลกชันที่ Virgil ออกมานะคะ รู้สึกว่ามัน street ไปนะคะ อันนี้ก็นะ น้องเบียน อันนี้ธรรมดามากนะคะ อันนี้อาจจะถูกสุดใน T-shirt ของ Louis Vuitton มั้ง น่าจะประมาณ ห้าหกร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็น T-shirt ธรรมดาเลยนะคะ อันนี้เท่าที่หาเจอเนาะ อันนี้คือ T-shirt ตัวอื่นๆนะคะ อันนี้ก็คือเป็น Dior นะ ซึ่งก็เป็นคอลเลกชันแรกของ Kim Jones นะคะ อันนี้ก็พวกของ Gucci นะ เล็กๆน้อยๆนะคะ มีเสื้อเด็กนะคะ ก็ใส่ได้นะคะ ก็โอเคนะคะ เห็นไหมเป็นคนชอบ T-shirt แล้วก็ใส่ T-shirt เยอะนะคะ ส่วนตัวแล้วรู้สึกว่ามันคุ้มเนื่องจากว่าเราใส่บ่อยแล้วมันก็เป็นตัวของเรานะคะ มันก็มีอย่างอื่นๆของหลุยที่ดูไม่เป็นหลุยนะ เห็นไหมความจริงถ้าเราไม่อยากให้เขาเป็น Scream Out Loud เป็นแบรนด์นะคะ เขาก็มีนะคะ อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่เป็น catogram นะคะ อย่างที่เห็นไม่รู้จะใส่ไปไหนแล้วนะตอนนี้ นอกจากนี้นะที่ตัวเองใส่แล้วรู้สึกเขาคุ้มก็คือคาร์ดิแกนนะคะ ดูแล้วก็ไม่ได้เป็นหลุยนะคะ แล้วก็ใช้ตัวนี้ค่อนข้างบ่อยนะคะ อุ่นแล้วก็นุ่มนะคะ ได้มาจากร้านที่กินซ่านะที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็ยังมีอะไรที่เป็นแบบลักษณะ knitting อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็อย่างที่บอกมีทั้งแบบเป็น เอาลาวไปเลยนะคะ หรือว่าเป็น simple ไปเลยนะชุดนี้จะเป็นวูนะคะคืออย่างเงี้ย ดูแล้วไม่เป็นหลุยเลยใช่ไหมแต่ว่าเขาคือ Louis Vuitton นะคะ แล้วชิ้นนี้ก็คือซื้อตอนที่ เหมือนกับมันมันไม่มีอะไรซื้ออะก็คือไปนั่งคุยกับน้องเอเจแล้วหลังจากนั้นไปทานข้าวกันแล้วก็ไม่รู้ซื้ออะไรก็เลยซื้อช่วยเขาหน่อย มีชิ้นหนึ่งนะ อยากจะบอกว่าความจริงชอบสุดนะคะ ของ Louis Vuitton แล้วคิดว่าเป็นของที่ได้มาแล้วคุ้มค่ามากนะคะ ก็คือ อันนี้เป็นโค้ทของ Louis Vuitton นะคะ คือดีใจมากอะได้โค้ทตัวนี้มานะคะ คือเขาใส่แบบว่าเป็นโค้ทดำธรรมดาเลยนะคะ อย่างเงี้ย ข้างในเขาเป็นอย่างเงี้ยนะ แต่ใส่ข้างนอกเนี่ย เราดูแทบไม่ออกเลยใช่ไหมว่าเขาเป็น Louis Vuitton ใช่ไหมคะ แต่ว่าชอบมากเลยเพราะว่าถ้าเราไม่อยากให้ใครเห็นแบรนด์นะ เราก็ใส่แบบนี้ได้นะคะ ก็เหมือนเป็นแบบ peacoat ธรรมดานะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าอยากให้คนเห็นนะ ก็พันข้อมือขึ้นแบบนี้นะคะ แต่ถ้าอยากไม่ให้ใครเห็นแบรนด์นะ ก็คือพันเอาข้อมือออกแบบนี้ แล้วเขาจะเป็นหนังตรงสายตรงนี้นะคะ ตรงปลาย ข้อมือนะคะ คือใส่ได้ทั้งแบบแบรนด์ไม่แบรนด์นะคะ ชิ้นนี้ชอบมากถือว่าเป็น best buy จาก louis vuitton เลยนะคะ อันนี้คือโค้ทยาวของ louis vuitton อีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งมีความคล้ายกับตัวน้องโค้ทสั้น แต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบโค้ทสั้นมากกว่าโค้ทยาวนะคะ ตอนแรกเลยเนี่ย ไปงานอีเวนต์ซึ่งเป็น store event นะคะ แล้วก็ไปลองกับเพื่อนด้วยกันนี่แหละนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็มีผู้หญิงหลายคนนะ อยากได้รุ่นนั้นมันเป็นสีเทามั้ง แล้วทุกคนก็แบบเหมือนอยากจะแย่งกันซื้อชิ้นนั้น ขนาดราคาห้าหกพันเหรียญนะคะ มีคนแย่งกันซื้อนะคะ ก็คือแบบเอ๊ะตอนนั้นคือแย่งกันซื้อสุดท้ายก็คือเหมือนกับเกี่ยงกันซื้อว่าเธอซื้อเถอะฉันไม่ซื้อเธอซื้อเถอะฉันไม่ซื้ออย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วก็คือเหมือนกับคืนนั้นไม่มีใครซื้อนะคะ หลังจากนั้นวันถัดมาเนี่ยเราอยากจะซื้อเราโทรไปถามน้อง เอส เอ คือส่ง message ไปถามเขา เขาบอกว่าอ๋อ อีกคนนึงอ่ะอยากได้แล้ว ตอนนั้นคือแบบโกรธอ่ะมันก็อุ้ยฉันอยากได้ทำไมคนอื่นซื้อก่อนฉัน มันก็เลยเกิดความอยากได้อยากได้มันเหมือนเป็นความฝังใจว่าอยากได้โค้ทยาวของ louis vuitton มากเลย ปรากฏว่าซีซั่นถัดมาออกเป็นสีดำนะคะ ซึ่งส่วนตัวแล้วคิดว่าสีดำจะได้ใช้มากกว่าสีเทานะคะ ก็เลยถือว่าเป็นหนึ่งใน การซื้อของที่ถูกกระตุ้นนะคะ จากคนอื่นนะคะนั่นแหละมันก็เป็นลักษณะของว่าเอ้ยในแวดวงของคน brandname เนี่ยก็มีคนบ้าๆซื้อของแพงๆเหมือนกันเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับถูกชักจูงไปด้วยนะคะ ไม่ดูอีกชิ้นนะคะ ความจริงแล้วคาร์ดิแกนตัวนี้นะคะ เป็นของ ชาแนล นะคะ ได้มาหลายปีมากๆเลยทีเดียวนะคะ อย่างที่เห็นว่าดูไม่เหมือน ชาแนล เลยนะคะ เขามีเฉพาะส่วนที่เป็นกระดุมนะคะ ที่มีรายละเอียดแบบนี้นะคะ อย่างเงี้ยนะคะ ก็หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะเพิ่มเงินอีกนิดหน่อยนะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะ black jacket ตอนนั้นตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สี่พัน ออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเพิ่มอีกสัก สองพัน สองพันหน่อยๆเนี่ย ก็จะได้เป็น little black jacket นะคะ แต่ตัวเองเนี่ยใส่ชุดเนี้ยบ่อยมากนะคะ ตัวคาร์ดิแกนเนี่ยใส่ทำงานใส่ไปเที่ยวใส่ได้ทุกโอกาสเลยนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยคิดว่าสำหรับตัวเองเนี่ยนะ ตัวเนี้ยคุ้มมากนะคะ คุ้มมากกว่าตัวที่เป็น little black jacket ด้วยซ้ำนะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะมันอยู่ที่ว่าอันไหนที่เราชอบแล้วก็เหมาะกับตัวเองมากกว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นของที่ต้องมีหรือว่าเป็นของที่เหมาะกับเรานะคะ ต้องคิดกันดีๆค่ะค่ะนอกจาก louis vuitton เองนะคะ ทางแบรนด์อื่นๆเนี่ยก็มีลักษณะการขายแล้วก็การยุเนี่ยค่อนข้างใกล้ๆเคียงกันนะคะ อย่างเคยไปงานของ Chanel นะคะ Dior ซึ่งอาจจะเป็นลักษณะ store event เลยก็ได้นะคะ ก็บางทีเราไปเหมือนอย่างที่บอกทุกคลิปนะว่าเวลาเราไปงานพวกนี้นะคะ มันจะมีความเกรงใจเนาะเราต้องเหมือนกับต้องซื้อของสักชิ้นจากงานนั้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากซื้ออะไรเนี่ยอย่าไปอีเวนต์นะคะ จะดีสุดนะคะ เป็นการประหยัดเงินนะคะ เพราะเกิดไปเนี่ยได้เสียเงินแน่ๆนะคะ เนื่องจากว่ามันทน pressure นะ จากงานแล้วก็จากคนรอบๆตัวนะคะ ไม่ไหวนะคะ มาพูดถึงข้อดีข้อเสียนะคะของ ready to wear ของ brandname พวกนี้นะ ข้อดีนะคะคิดว่าเขาเป็นอะไรที่ค่อนข้าง limited นะคะ มีน้อยจริงๆนะคะ โอกาสที่จะใส่ซ้ำแล้วก็ไปเจอใครเนี่ยในชีวิตจริงเนี่ยค่อนข้างน้อยมากนะคะ ยกเว้นว่าในโลกโซเชียลมีเดียเนาะเราจะเห็นคนที่มีเสื้อผ้าพวกแบบอย่างเงี้ย Chanel Jacket หรือว่า louis vuitton T-shirt อะไรอย่างเงี้ยได้ค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ยโอกาสที่จะเดินไปแล้วก็ชนคนที่มีเสื้อผ้าเหมือนเราเนี่ยค่อนข้างน้อยมากๆเลยทีเดียวนะคะ ข้อที่สองนะคะก็คิดว่า cutting เขาเป็นอะไรที่ค่อนข้างพิเศษนะคะ แล้วก็สวยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับรูปร่างของแต่ละคนนะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยรู้สึกว่าของ louis vuitton เนี่ยจะเหมาะกับรูปร่างของตัวเองเนาะโดยเฉพาะไซส์ สามสิบสี่ หรือว่า เอ็กซ์ เอส อย่างเงี้ยของ louis vuitton นะคะ ถ้าเป็นแบรนด์พวก ชาแนล เนี่ย ชุดพวกที่เป็นแจ็คเก็ตบางชุดเนี่ยอาจต้องมีการ tailor นิดนึงนะคะ แต่ส่วนใหญ่ตัวเองใส่ประมาณ สามสิบสี่ เหมือนกันสำหรับ ชาแนล เนาะส่วน Dior เนี่ย sizing จะดูแปลกๆนิดนึงสำหรับตัวเองนะคะ ก็แล้วแต่บุคคลแล้วก็แล้วแต่รูปร่างของแต่ละคนนะคะ คุณภาพนะคะค่อนข้างดีนะคะ แต่ถามว่าดีสมราคาไหม อันนี้พูดยากนะคะเอาง่ายๆนะก็คือถ้าเทียบกับทีเชิ้ตนะ ถ้าเกิดทีเชิ้ตเขาเทียบกับพวกแบบแบรนด์ทั่วไปเนี่ย คุณภาพของทีเชิ้ตเนี่ยเขาดีจริงๆนะ แต่ว่าจะถามว่าเขาดีเป็นแบบระดับร้อยเท่าสมกับราคาที่เขาแพงไปร้อยเท่าหรือเปล่านะคะ อันนี้อาจจะไม่ขนาดนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ลองคิดกันเองนะคะ ข้อเสียนะคะก็อย่างที่พูดมาคือเขาแพงมากๆเลยทีเดียวนะคะ แพงกว่ากระเป๋านะคะ ก็ต้องมีสตินะคะในการซื้อของพวกนี้นิดนึงนะคะ แต่ถ้าเราอยากจะซื้อจริงๆนะ ถ้าเราก็ชอบเราได้ไปลองแล้วมันเข้ากับตัวเรามากๆนะคะ ส่วนตัวแล้วนะอยากจะแนะนำให้ซื้อชิ้นที่เป็นพวกที่แบบค่อนข้างคลาสสิกนะคะ สีไม่โดดไม่เวอร์ไม่แบบลายๆจนเกินไปนะคะ อันนี้ยกเว้นว่าชอบแบบโลโก้โลโก้นะ อันนี้แล้วแต่ความชอบส่วนตัวอีกนะคะ แต่เท่าที่ตัวเองซื้อมาเนี่ยรู้สึกว่าชิ้นที่เป็นสีแบบสีพื้นๆนะ พวกดำขาวเทาน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเนี้ยนะใส่ได้นานนะคะ อย่างเช่นพวกโค้ทของ louis vuitton สีดำเนี่ยก็ใส่ได้นานนะคะเดรสของ louis vuitton ก็ใส่ไปหลายงานนะคะ คนก็จำไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวก pattern ลายๆอะไรเงี้ยใส่ครั้งเดียวนะ ครั้งหน้าใส่อีกคนก็จะจำได้นะคะแล้วก็อย่างนึงอย่างที่บอกในคลิปก่อนๆนะว่าบางอย่างที่มันเป็นพวก limited pieces นะคะอย่างพวก catogram อะไรเงี้ยเวลาเขาผ่านไปเนี่ยกลับมาใส่มันก็จะดูตลกนิดนึงนะคะ ก็เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ตัวเองเรียนรู้ว่าซื้อของที่แบบดูค่อนข้างคลาสสิกนะคะ ดูเรียบๆนะคะ จะใช้ได้นานกว่านะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ความชอบส่วนตัวนะคะ แล้วก็กำลังทรัพย์นะคะของแต่ละคนด้วยนะคะ ข้อแนะนำมีอย่างนะสำคัญมากนะคะ เชื่อความรู้สึกของตัวเองนะคะ มากกว่าความรู้สึกหรือว่าคำแนะนำของคนอื่นนะคะ ในการเลือกซื้อของ brandname ready to wear พวกนี้นะคะ เพื่อนก็เหมือนกันนะ เพื่อนเนี่ยก็ตัวดีโดยเฉพาะเพื่อนที่แบบช้อปปิ้งด้วยกันนะคะ คือมีไหมที่แบบว่าเวลาไปช็อปด้วยกันเนี่ยอย่างเราก็จะยุให้เขาซื้อเขาก็ยุให้เราซื้อนะคะ คือเอาง่ายๆนะ คือเพื่อนสมมติว่าเพื่อนเราใส่เสื้ออย่างเงี้ยโอเคก็สวยแต่อาจจะไม่ได้สวยเวอร์ใช่ไหมแต่เราก็อืมสวยจังเลยซื้อเลยซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเหมือนกันแหละเวลาเราไปลองเงี้ยเขาเห็นว่าเอ้ยก็สวยดีน่ารักดีเอ้ยเหมาะกับ you you ซื้อเลยใช่ไหมมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าในความเป็นจริงนะคะ เราคือคนที่ใส่เองนะคะเราก็เราเป็นคนเสียเงินเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีสติในการซื้อของนะคะ มากๆเลยทีเดียวนะ โดยเฉพาะพวก ready to wear นะ เพราะว่าเพื่อนเนี่ยจะมีแต่ยุนะคะ ไม่มีการยับยั้งนะคะ นอกจากเพื่อนยุแล้วนะคะ ก็จะมี เอส เอ ในร้าน โดยเฉพาะ เอส เอ ประจำตัวดีนี่แหละนะ ก็จะเป็นคนยุนะคะ เป็นคน feed ความต้องการแล้วก็อวยเรานะคะ นอกจาก เอส เอ ของเราแล้วนะ ในร้านอีกนะคะ เขามีการ train กันมานะคะ เป็น tag team เป็นทีมเวิร์กมากๆเลย อย่างเช่น ถ้าเราลองชุดนะคะ แล้วเราก็ออกมาเดินรอบๆร้านอะไรอย่างเงี้ยนะ ดูว่าเอ้ยมันเป็นยังไง รู้สึกยังไง ดูตามกระจกหลายมุมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พวก เอส เอ ที่เขาเห็นเราเดินออกมาเนี่ยเขาก็จะอู้สวยจังเลย เขาจะเริ่มทักกันแล้วนะคะ ก็จะเป็นการอวยหมู่นะคะทำให้เราเกิดความ อยากได้มากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำอะนะคะ เอาจริงๆนะ ไม่มีคนขายคนไหนหรอกที่พูดว่า it looks ugly on you อะไรเงี้ยเขาไม่พูดหรอกนะคะ ทุกคนก็จะบอกว่า wow it looks amazing on you นะใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะคะ การเลือกซื้อ ready to wear พวกนี้นะคะ ต้องใช้สติมากๆนะคะ เราก็เชื่อความรู้สึกของตัวเองนะคะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ หลายๆคนนะก็มี เหตุผลนะในการซื้อของพวกเสื้อผ้าแบรนด์เนมเนี่ยที่ต่างกันนะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยที่เข้ามาแล้วก็เริ่มซื้ออะไรเงี้ยนะคะ ก็เนื่องจากว่ามีการรู้จักเนาะคนในโลกแบรนด์เนมอะไรด้วยนะคะแล้วก็มีการยุจาก เอส เอ ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นจุดเริ่มนะคะของการมาเข้าสู่โลกของ ready to wear ของพวกแบรนด์เนมนะคะ ประโยชน์ที่ตัวเองได้รับนะจากการเข้ามาใน โลก ready to wear นะคะ พวกนี้นะคะ อาจจะเป็นในส่วนที่ว่าทำให้เรากล้าที่จะแต่งตัวนะคะ แตกต่างจากที่เราแต่งตัวอยู่แล้วนะคะ มันเป็นการเปิดโลกทัศน์ของตัวเองด้วยนะคะ แต่ว่าตัวเองก็เรียนรู้นะว่าความจริงแล้วอ่ะไม่ใช่เฉพาะแบรนด์พวกนี้นะที่ตัวเองใส่แล้วมันโอเคมันใส่ได้แล้วก็โอเค เพราะอย่างที่บอกตัวเองเป็นคนไม่ใส่เดรสไม่ใส่กระโปรงเท่าไหร่เลยนะคะ แต่ว่าพอหลังๆเนี่ยเนื่องจากว่าบางทีก็เบื่อเนาะพวก ready to wear พวกนี้ก็มีการซื้อเดรสนะคะ ที่ราคาไม่แพงนะ พวกถูกๆเลย อาจจะเป็นแค่หลักห้าสิบเหรียญนะคะหนึ่งร้อยเหรียญอะไรพวกนี้นะคะ ก็มีคนทักนะว่าใส่สวยนะคะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอวยหรือเปล่านะคะ ก็มันก็เหมือนกับเป็นจุดทำให้เราได้ explore นะคะอ่าเหมือนกับเป็นการค้นหาแล้วได้พบเจอนะ สิ่งที่ แตกต่างจากสไตล์ทั่วไปของเราเองนะคะ ซึ่งก็ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นนะในการแต่งเนื้อแต่งตัวอะไรเงี้ยโดยเฉพาะการออกงานอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าอยากจะฝากนิดนึงก็คือการที่เราใส่เสื้อผ้าแพงๆนะ มันไม่ทำให้คุณค่าของเรานะคะ แตกต่างไปจากเดิมเลยนะคะ มันอยู่ที่ตัวของเราเองนะคะ แล้วก็การกระทำความคิดของเราเองมากกว่านะคะ อย่าให้ของพวกนี้นะครอบงำจิตใจตัวเองนะคะแล้วก็ทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลยทีเดียวนะคะ อันนี้อยากจะฝากไว้นะคะ ให้เป็นข้อคิดนิดนึงนะคะ ก็มีหลายๆคอมเมนต์นะคะ ชมกันมานะคะ จากคลิปอของ My Worst Luxury Buy เนาะที่พูดถึงอ่า Chanel Black Jacket นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยทีเดียวนะคะ ก็คิดว่าจะเก็บไว้เผื่อว่าในโอกาสหน้าอาจจะมีโอกาสได้ใส่นะคะ อาจจะเป็นการออกงานกับแบรนด์ไหนก็ตาม หรือว่าอาจจะเป็นการไปทานข้าวนะคะ ในร้านอาหารหรูๆอะไรพวกนี้นะคะ ก็เก็บไว้นะคะ แต่ก็ไม่คิดว่าจะซื้อเพิ่มแต่อย่างใดนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ แล้วก็เปิดโลกแบรนด์เนมเกี่ยวกับเรื่องของ ready to wear นะคะ ให้กับหลายๆคนนะที่สนใจในเรื่องของแบรนด์เนมนะคะ luxury อะไรพวกนี้นะคะ โดยเฉพาะกลุ่มคนที่กำลังอาจจะเริ่มสนใจนะใน ready to wear หรือว่าเริ่มเข้ามาสู่ในส่วนของ ready to wear แล้วนะคะ อย่างที่บอกตอนแรกเลยนะคะ ก็คือตัวเองเนี่ย ready to wear world เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าตัวเองตกหลุมแบบว่ามันลื่นมากเลยมันตกตุ๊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 กลงไปลึกมากนะคะแล้วก็อยู่ในนั้นอะ นานมากนะคะ เสียเงินเสียทองนะคะ เยอะมากนะคะกับ ready to wear นะคะของแบรนด์เนมโดยเฉพาะของ louis vuitton นะคะ ก็อยากจะแชร์นะประสบการณ์ให้ฟังกันนะคะ อาจจะได้ให้ข้อคิดนะคะในหลาย ๆ จุดนะของ ready to wear ให้ได้ไปคิดกันนะคะ แต่บอกทุกคลิปนะทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ความชอบส่วนตัวนะคะ แต่นอกจากนั้นแล้วนะที่สำคัญก็คือกำลังทรัพย์ของแต่ละคนนะคะ เรารู้ตัวของเราเองนะคะว่ากำลังทรัพย์ของเราเนี่ยเพียงพอหรือเปล่านะคะ ก็ถ้ามีอะไรนะพูดคุยกันได้ข้างล่างนะคะ หรือว่าทาง Instagram นะคะ มีข้อคิดเห็นอย่างไรนะคะ พูดคุยกันได้ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่ตามชมคลิปกันมานะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ